Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด
ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี สิ ครีเอชั่น และผมยุทธนา กระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ อย่าลืมนะครับ สอง วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรง วิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า วิธีที่สองผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรา ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเอาไว้ติดตามรับชมรายการรับฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้เป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนนะครับขอแสดงความยินดีกับบางจากด้วยที่คว้ารางวัล Outstanding Entrepreneurship นะครับโดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนได้รับรางวัล Outstanding Entrepreneurship Awards ซึ่งเป็นรางวัลที่มอบให้แก่ผู้นำองค์กรที่มีความมุ่งมั่นและสามารถสร้างความเติบโตทางธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องโดยคำนึงถึงการกำกับดูแลกิจการที่ดีมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนอกจากนั้นครับสมาชิกบัตรบางจากร่วมบริจาคเงินส่วนลดจากการเติมน้ำมันด้วยโดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนะครับเป็นตัวแทนสมาชิกบัตรบางจากแก๊สโซฮอล์คลับและดีเซลคลับมอบเงินจากส่วนลดสะสมที่ได้รับจากการเติมน้ำมันตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาแก่องค์กรสาธารณประโยชน์ สิบสอง องค์กรอาทิมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมูลนิธิคุ้มครองเด็กมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการมูลนิธิแพทย์ชนบทมูลนิธิสืบนาคเสถียรรวมเป็นเงิน สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่น บาทซึ่งสมาชิกบัตรบางจากร่วมใจบริจาคเงินสะสมต่อเนื่องมาเป็นปีที่สิบแล้วนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับทั้งบางจากแล้วก็สมาชิกบัตรบางจากด้วยเอาไว้ณที่นี้นะครับคุณผู้ฟังครับ เบนซ์ สตาร์แฟกโชว์ศักยภาพครองแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งตอกย้ำด้วยคอนเซปต์การันตี buyback ที่แรกในไทยพร้อมชูภาพลักษณ์โชว์รูมทันสมัยและศูนย์บริการครบวงจรมาตรฐาน Mercedes-Benz เยอรมัน เพื่อมอบที่สุดของประสบการณ์เหนือระดับแก่ลูกค้า เพราะทุกตารางนิ้วของเราคือ Mercedes-Benz นะครับ ช่วงนี้ครับ โปรโมชั่นดีๆ มอเตอร์โชว์ก็เริ่มแล้วที่ Benz Star Fac โดย Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการจัดแคมเปญ Triple Five ให้คุณเลือกโปรโมชั่นพิเศษที่คู่ควรนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปี หรือรับประกันคุณภาพและบำรุงรักษานาน ห้า ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าแสน บาท เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ และถ้าเลือกแล้วก็จะได้รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ พิเศษครับ เตรียมพบกับ Mercedes-Benz The New E-Class ในงาน Bangkok International Motor Show ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สตาร์แฟค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ คุณผู้ฟังครับ อย่าลืมนะครับ รายการทีวีเป็นเงินเป็นทองของเรานะครับ พรุ่งนี้ สิบนาฬิการีรันนะครับ รายการทีวีเป็นเงินเป็นทองหนึ่งในซีรีส์ของราชบุรีเดอะซีรีส์นะครับ เราไปที่เวเนโตสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ที่นี่ผมมีความประทับใจมากๆเลยนะครับ และเชื่อว่าดูแล้วเนี่ยจะอดใจไม่อยู่ในการอยากจะไปเยือนที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยเฉพาะที่เวเนโตแห่งนี้นะครับ สามารถติดตามรับชมได้นะครับ ตอนที่หนึ่งที่ผมคุยกับคุณชาลีชีวพฤกษ์นะครับ เจ้าของของเวเนโตสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ติดตามได้ครับ rerun รายการทีวีเป็นเงินเป็นทองทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคม ดาวเทียม C แบนจานดำ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเก้าศูนย์ หรือสามารถชมย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานั่นเองนะครับ เชิญนะครับ พรุ่งนี้ rerun สิบนาฬิกานะครับ ตอนที่หนึ่งของเวเนโตที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมมาย้อนดูทีหลังแล้วยังอยากไปเที่ยวอีกเลยที่สวนผึ้งนะครับ น่าไปเที่ยวจริงๆนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้ในช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล จะให้คุณผู้ฟังไปติดตามดูเรื่องของ FinTech Financial Technology FinTech โมเดลใหม่ของธุรกิจอุตสาหกรรมการเงินจะเป็นอย่างไร จะกระทบต่ออุตสาหกรรมการเงินอย่างไร จะกระทบต่อเราในฐานะผู้บริโภคในรูปแบบไหน และเราต้องปรับตัวอย่างไร ให้สอดคล้องกับการก้าวหน้ามากๆของ FinTech นะครับ ผมเชิญหุ้นส่วนสายงานธุรกิจที่ปรึกษาบริษัท ที ดับเบิลยู ซี Consulting ประเทศไทยนะครับ จาก Price Waterhouse Cooper นั่นเอง คุณวิไลพร ทวีลาภพันทอง ให้เกียรติมาคุยมาให้ความรู้กับเราเรื่อง FinTech กับเราในช่วงนี้ครับ คุณวิไลพร สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ขอบคุณที่สละเวลามาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะทาง PricewaterhouseCoopers เนี่ยเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการจับตาแล้วก็มีการขอคำปรึกษาในเรื่องเกี่ยวกับตัว FinTech เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากขึ้นหรือเปล่าครับ ผมได้ข่าวมาครับคุณวิไลพร
ใช่ค่ะคุณยุทธนาเรียนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเห็นว่าสถาบันการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนะคะ
ครับ
มีความตื่นตัวเรื่อง FinTech สูงมากนะคะทีนี้ถามว่า
อืม
FinTech คืออะไรนะคะก็คือว่าจากที่เรามองเนี่ย
อ่า
FinTech จริงๆเป็นกระแสเนี่ยเริ่มมานานละนะคะเริ่มตั้งแต่ที่
ครับ
ยู เอส ก็คือพวกบริษัทคอมที่มีการเปิดแล้วก็คิดแอปพลิเคชันต่างๆทีนี้
อืม ครับ
FinTech มันมาเพราะมันมีแอปพลิเคชันที่โฟกัสไปที่บริการที่สถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็น
อืม
banking หรือ insurance เนี่ยให้กับลูกค้าต่างๆแล้วก็เกิดเป็นเทรนด์ว่าเอ๊ะบางบริการของที่เราไปทำกับแบงก์เนี่ยจริงๆจำเป็นต้องผ่านแบงก์ไหมนะคะ
อืม <laughs> จำเป็นต้องผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารไหม
เราก็เลยเริ่มเห็นว่า ใช่ไม่เห็นต้องไปแบงก์เลยนะคะเราทำกันเองออนไลน์ก็ได้แม้กระทั่งเรื่องอย่างเช่นการกู้เงินเป็นต้นที่เมื่อก่อนต้องไปกรอก
เออ
application form ขอสมัครเช็ค credit rating
ครับ
จริงๆตอนนี้พอ FinTech เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยเริ่มเป็นเทรนด์ว่าจำเป็นต้องไปตรงนั้นไหมแล้วก็มีให้บริการแล้วที่ต่างประเทศที่ทั้งกู้เงินฝากเงินทำกันได้เองโดยไม่ต้องไปที่ธนาคาร
อืม อ่า ของบ้านเราเดี๋ยวว่ากันอีกที
นะคะ ใช่
เพราะว่าแบงก์ชาติกำลังดูอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ฉะนั้น FinTech ก็มาจากคำว่า Financial บวกเทคโนโลยีใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะก็คือว่ามีการเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ให้บริการ
ก็เลยเป็น FinTech
financial service ต่างๆ
ทีนี้เนี่ยมันเกิดที่อเมริกาและการแพร่หลายเนี่ย ตอนนี้แพร่หลายครอบคลุมไปถึงไหนต่อไหนแล้วบ้างครับเนี่ยครับคุณวิไลพร
ค่ะ ค่ะเยอะมากจะเป็นที่สหรัฐ
ครับ
มาที่ยุโรปก็เริ่มเยอะแล้วเช่นกันโดยจะเน้นไปที่ลอนดอนก่อนเพราะเป็น financial hub แล้วก็ออสเตรเลียเช่นกันค่ะเริ่มมีให้บริการเริ่มมี FinTech เกิดขึ้นเยอะนะคะ
ครับ
ในเอเชียแปซิฟิกเองเนี่ยจะเห็นเยอะตอนนี้อยู่ที่ฮ่องกงกับสิงคโปร์นะคะ
ฮ่องกงกับสิงคโปร์ FinTech เนี่ยเยอะมากเลยเหรอครับ
เอ่อเรียกว่าเพราะเป็น strategic hub นะคะเรียกว่าตรงไหนถ้าเกิดเป็น
อืม
financial hub ของโลกเนี่ยในแง่ location เนี่ยก็จะมีบริษัทที่เป็น startup dot com เทคโนโลยีเนี่ยไปเปิดนะคะ
อ๋อ
เพื่อเป็นการศึกษาตลาดแล้วก็ให้บริการด้วยแต่เรียกว่าด้วยความที่
ก็เลยเป็น
FinTech มันเป็น dot com มันเปิดตรงไหนก็ได้นะคะแต่ว่าเขาต้องการจับลูกค้าค่ะ
ครับ อ่า ก็เลย ด้วยด้วยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็เลยทำให้ฮอตฮิตมากๆที่ฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์นะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วตลาดใหญ่ๆอย่างจีนครับ FinTech เนี่ยฮอตไหม
เราเริ่มเห็นแล้วเช่นกันแต่เรียนว่าอันหนึ่งก็คือ regulator จะจับตาเป็นพิเศษนะคะเรียนว่า
ใช่ใช่
เป็นส่วนหนึ่งว่าจะทำให้เกิดเร็วหรือเกิดช้านี่ regulator มีผลสูงเหมือนกันของจีนเองด้วยความที่ยังเป็นตลาดที่ค่อนข้างได้รับการ control สูงนะคะเราก็มีบ้างค่ะแต่เรายังไม่ได้เห็นว่ามีเยอะมากหรือเป็นที่นิยมก็จะมีอย่างเช่นอาลีบาบานะคะ
ครับ อืมอืม อืม
ที่เขาเริ่มแตกตัวจากการที่เป็น marketplace เนี่ย
ครับ
เริ่มมาทำ financial service จะมีพวก Alibaba Pay และอื่นๆเกิดขึ้นด้วยค่ะ
อันนี้ที่จีนยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าที่ควร
จะเป็นรายใหญ่มาเล่นค่ะ
นะครับ แต่ว่าเป็นรายใหญ่มาเล่นนะครับ ถ้าพูดถึงกระแสความนิยมของธุรกิจ FinTech ในประเทศไทย ปีที่แล้วเป็นยังไง
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยจะฮอตต่อเนื่องไหม จะยิ่งทวีความนิยมเพิ่มขึ้นไหมครับ ช่วยเปรียบเทียบให้ฟังซะหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็ของประเทศไทยเนี่ยเราเห็นเริ่มเยอะแล้วเหมือนกันนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นใน area ที่เป็น lending ก็คือการให้บริการกู้เงินนะคะ
อืม
Personal Finance ก็เยอะนะคะหรือแม้กระทั่ง
ครับ
payment เนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษมีหลายเจ้าที่หันมาเล่นพวก personal payment นะคะ แล้วก็จะมีพวก comparison คือช่วยเปรียบเทียบเช่นแบงก์ไหนอัตราดอกเบี้ยดีที่สุดนะคะ
อืมอืม
insurance รายไหนที่ให้ rate ดีที่สุด ตรงนี้จะเยอะนะคะ ที่ยังไม่เห็นก็ยังมีบาง service เช่นกัน ซึ่งเท่าที่ฉันมองก็คือว่าในปีนี้แหละค่ะ จะเห็น service ที่อาจจะยังไม่เห็นในปีที่แล้ว เช่นพวก remittance consumer banking นะคะ แล้วก็พวก
อืม
banking infrastructure ต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกมุมนึงที่เราเห็นอันนี้จริงๆทุกท่านก็เห็นจากข่าวคือว่ารายใหญ่ลงมาเล่นด้วยเช่นกันนะคะ
รายใหญ่คือแบงค์หรือเปล่า
แบงค์เลยค่ะ สถาบันการเงินรายใหญ่แบงค์ขนาดใหญ่ของบ้านเรา ซึ่งอันที่หนึ่งคือหันมาวิเคราะห์ก่อนนะคะว่า
อ่าอ่า
หนึ่งคือผลกระทบจากการที่มี FinTech เกิดขึ้นคืออะไรคะ
คือพอ FinTech เกิดขึ้นถ้าพูดกันแบบตรงๆก็คือดูเหมือนความสำคัญของสถาบันการเงินจะน้อยลงไปใช่ไหมล่ะ
จริงๆมองอย่างนั้นก็ได้ว่ามันมี option เกิดขึ้นเยอะสำหรับผู้ให้ผู้ใช้บริการค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแบงก์ก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าเอ๊ะตกลงจะมาเป็นคู่แข่งหรือเราจะดึงมาเป็นคู่ค้าดีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคุณวิไลพรมองว่าปีนี้กระแสความนิยมธุรกิจ FinTech ในบ้านเราเนี่ยจะคึกคักเข้มข้นมากกว่าปีที่แล้วไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ จริงๆ ค่อนข้างมั่นใจนะคะ แล้วก็หลายๆกลุ่มก็คือจะมีหน้าใหม่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ในแง่สถาบันการเงินรายใหญ่ก็จะลงมาด้วยเช่นกันนะคะ
อืม อ่า นะครับผมขยับไปดูประเด็นที่ว่าแล้วแนวโน้มจากนี้ไปเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
FinTech เนี่ย Financial บวกเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทต่ออุตสาหกรรมการเงินได้ยังไงบ้าง คุณวิไลพรช่วยวาดภาพอนาคตอันใกล้ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เราเห็นอีกสักหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็อยากจะให้มองลูกค้าของสถาบันการเงินเป็นกลุ่มละกันนะคะ
ครับ
แล้วก็จะได้บอก FinTech จะมาตรงกลุ่มไหนนะคะ
อ่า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 
ก็เพราะฉะนั้นกลุ่มของลูกค้าสถาบันการเงินจะมีตั้งแต่กลุ่มรายใหญ่เลย ลูกค้ารายใหญ่
ครับ
นะคะ ที่เขาเป็นเป็นพวก Public ที่เป็นให้บริการการกู้ฝากเงินกันนี้เป็นเป็นรายหลักของธนาคารนะคะ
ครับ
ลงมาก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น เอส เอ็ม อี คือ Small and Medium Enterprise นะคะ
อืม ครับ
ที่มาให้บริการที่มารับบริการธนาคารเช่นกันนะคะ
ครับ
กลุ่มถัดมาก็จะเป็น retail อย่างพวกเราล่ะที่เป็นผู้
อ่า ประชาชนรายย่อย
ประชาชนรายย่อยนะคะ
ผู้บริโภคทั่วไป
ใช่ค่ะ มีฝากเงินมีขอบัตรเครดิต ยังมีกลุ่มเฉพาะเช่นพวก Wealth Management เช่นกันที่แบงก์เป็นคนดูแล
อ๋อ ครับ
เงินให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่มีเงินฝากสูง มีเงินสูง แล้วก็ต้องการธนาคารดูแลเรื่องลงทุนนะคะ
แล้วแต่แต่ละแบงก์เขาจะจับกลุ่มไหนล้านถึงสามล้านสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้าน
ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> อ่า
จริงๆมันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะยังไม่ได้เป็นที่สนใจ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นพวกไมโคร อันนี้เล็กมากเล็กกว่า
อืม
retail คือไมโครลงมาลึกเลยก็คือกลุ่มที่อาจจะหนึ่งก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าถึงบริการสถาบันการเงิน
ครับ
ยังไม่ได้เข้าถึง quality banking service นะคะกลุ่มนี้ก็มีเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆเรียนว่าถ้าเรามอง สี่ห้า กลุ่มนี้เนี่ย FinTech เนี่ยจะจับกับกลุ่มที่จริงๆจับไปทุกกลุ่ม <laughs> ที่หนึ่งคือจับไปทุกกลุ่มนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
แต่แต่กลุ่มที่แบงก์เนี่ยมักจะสนใจคือกลุ่มที่หนึ่งคือแบงก์อาจจะยังเข้าไม่ถึง
อ่า
นะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นเรียกว่าไมโครบางบางแบงก์ยังเข้าไม่ถึงนะคะ
ครับ
ถึงได้มีเกิดเป็นบริการเป็นพวก mobile service เลยเกิดขึ้นบางประเทศเนี่ย mobile banking เนี่ยนะคะให้บริการจากไม่ใช่จากธนาคารด้วยนะคะ
ครับ อืมนะก็คือกลุ่มที่แบงก์ยังเข้าไม่ถึงกลุ่มที่ขนาดเล็กมากๆนะหรือหรือบางที่เป็นกลุ่มที่ยังไม่มีแม้บัญชีเงินฝากธนาคารด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กลุ่มไมโครเนี่ยน่าจับตามองว่า FinTech อาจจะเข้ามามีบทบาทนะครับกับกลุ่มนี้มากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าดูจำนวนกลุ่มนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นจำนวนไม่น้อยเลยใช่ไหมครับคุณวิไลพร
ค่ะ ใช่ค่ะ ในเมืองไทยเราเองจริงๆ เป็นแผนหนึ่งของแบงก์ชาติเหมือนกับว่าต้องการให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึง quality banking service นะคะ
ครับ
แต่เรียกว่าเราก็ยังไม่ได้เป็นตรงนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่จะมาปิดช่องตรงนี้ได้เนี่ยก็จะก็จะดีกับกับประชาชนนะคะแต่เรียนว่าก็บางบางครั้งอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มที่แบงก์สนใจนะคะ
อืม ครับ
เพราะอาจจะไม่ได้ทำกำไรนะคะแต่ว่า
อ่า อาจจะไม่คุ้มแบงค์คือแบงค์มองแล้วอาจจะไม่คุ้มใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆ บางแบงก์จะเริ่มวิเคราะห์เหมือนกันว่ากลุ่มนี้อาจจะยังไม่ทำกำไรณวันนี้นะคะ
ครับ
แต่สักพักเนี่ยพอพอกลุ่มนี้เขามีสถานการณ์เงินมั่นคงขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีความต้องการใช้บริการ banking service ตัวอื่น อันนี้อันนี้เป็นอันที่เรามองว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่ง
ครับ
ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่สถาบันการเงินสามารถช่วยได้คือบางครั้งเนี่ยเราเป็นลูกค้า segment นั้นเป็นลูกค้าแบงก์อยู่ละ
ครับ
แต่เราต้องการเพิ่ม customer experience นะคะทำยังไงให้ quality service มันดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะ
อืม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  ครับ
เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้น
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่ FinTech จะเข้ามาช่วยได้เช่นกัน เช่นการลงทุนเป็นตัวอย่างเลยนะคะ
อ่า
การลงทุนที่บางทีคนที่แบบอาจจะมีเงินเยอะแต่อาจจะลงทุนแล้วยังไม่ค่อยคล่องมากเท่าไหร่ เพราะอ่านข้อมูลไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ
ครับ อืม
FinTech หลายตัวตอนนี้มาตอบโจทย์ตรงนี้เช่นกัน คือวิเคราะห์ให้เลยนะคะ
อ่าอย่างอย่างที่รู้จักกันตอนนี้ฮอตฮอตก็อย่าง Stock Radar อย่างเงี้ย
อ่านะคะเรจิตาเป็นตัวอย่างนะคะ
อ่า
ที่วิเคราะห์ให้เลยค่ะ
<laughs> เป็น เป็นต้นนะครับคือพูดถึง FinTech เนี่ยกับเรื่องของ mobile application คุยไปคุยมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องเดียวกันอยู่แล้วนะครับคุณวิไลพร่
ค่ะ ใช ค่ะ
นะเพราะทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มันต้องผ่านสมาร์ทโฟนแทบจะทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ คอนเซปต์คือ anytime and anywhere นะคะว่าต้องสามารถทำได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเดินไปที่ธนาคาร
อ่า
นั่งตรงไหนก็ได้ อุปกรณ์อะไรก็ได้
อ่าเพราะฉะนั้น
ตราบใดที่มันมี mobile อยู่ค่ะ
FinTech ที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปของ mobile application
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งอยู่ในสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
นะเพราะคุยไปคุยมาเนี่ยมันมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ เป็นขยายต่อยอดออกจาก mobile banking อีกแบบหนึ่งออกไปนะคะ
ใช่นะฮะ
นะคะ
แล้วแล้วประโยชน์นะฮะแล้วผลกระทบนะพูดถึงประโยชน์ประโยชน์กับผลกระทบเชิงลบนะทั้งในมุมของประชาชนและในมุมของทางแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับคุณวิไลพร
ค่ะ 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 เอาหนึ่งก่อนในแง่ของลูกค้าหรือประชาชนก็คือว่าจะมีตัวเลือกมากขึ้นนะคะ
อ่า
ถ้าต้องการบริการทางการเงินก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปธนาคารอีกต่อไป
อืม
แต่ว่าอันนี้อย่างที่เรียนคือแต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องมี regulator เข้ามาคุม
ครับ
อย่างบ้านเราก็จะเป็นแบงก์ชาตินะ เพราะฉะนั้นจริงๆมองว่าประชาชนคือ
อืม
service จะดีขึ้น เร็วขึ้น
อืม
มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีตัวเลือกให้เลือกเยอะขึ้น
อันนี้คือผลกระทบฝั่งประชาชนนะ
นะคะ ฝั่งประชาชนใช่ค่ะ
ฟังฟังดูแล้วเป็นเชิงบวกซะเยอะนะ
ค่ะค่ะ
แล้วแล้วผลกระทบเชิงลบมีบ้างไหมครับเนี่ย
แต่ ค่ะมีเช่นกันค่ะก็คือว่าอย่าจะลืมว่าบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่บางบริษัทเพิ่งเกิดมาไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะเพราะนั้นเสถียรภาพเอ่ยความมั่นคงของบริษัทเหล่านี้นะคะแล้วหลายบริษัทเนี่ยไม่ได้มี
อืม ครับ อืม
infrastructure อยู่ข้างหลังเช่นนะคะเช่นถ้าเป็นแอปที่จะมาให้บริการในการกู้เงินนะคะ
ครับ อ่า
เขาอาจจะไม่มีระบบที่มีการเช็ค credit rating ที่เป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าเบื้องหลังจะมีการทำ settlement มีเอกสารอะไรชัดเจนเพราะด้วยความที่บริษัทเหล่านี้คือต้องการความเร็วและขายไอเดีย
ครับ ใช่
เพราะนั้นจะ perfect มากถ้ามีการจับกับธนาคารโดยใช้ infra ของธนาคาร นะคะก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการได้ได้ดียิ่งขึ้น
อืม ครับ อัน
นะคะ
อันนี้ประเด็นคือผลกระทบในกลุ่มของประชาชนทั่วไปใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วผลกระทบที่จะมีต่อบรรดาธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายทั้งปวงล่ะครับ จะเป็นยังไง
ค่ะอันนี้เป็นหลักเลยค่ะจริงๆเราจะเริ่มเห็นเทรนด์ว่าอีกหน่อย branch จะเริ่มลดลงนะคะเมื่อก่อนแบงก์
การขยายสาขาต่างๆของแบงก์เนี่ยก็จะลดน้อยลงไปใช่ไหม
ใช่ ลดน้อยลงน่าจะอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละค่ะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปแล้ว
เพราะคนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปติดต่อทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์ที่สาขาอีกต่อไปแล้วนะ
ถูกต้องค่ะ
คือไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องการทั้งหมดนะ แต่ว่าความต้องการที่จะมีเพิ่มมากขึ้นมันก็จะน้อยลงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาละครับนะฮะทิ้งท้ายหน่อยครับคุยมาถึงบรรทัดนี้แล้ว คุณวิไลพรมองว่าจากนี้ไปอะไรคือทิศทางในการขยายตัวของธุรกิจ FinTech ในบ้านเรา และผู้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะต้องเตรียมปรับตัวเพื่อจะให้ ไปทันกับเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ยังไงบ้างครับ คุณวิไลพรครับ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวขอมองแนวโน้มเป็นสามกลุ่มละกันนะคะคือกลุ่มที่เป็น
ครับ
FinTech เอง
อ่า
สองกลุ่มที่เป็นสถาบันการเงินและสามคือกลุ่มที่ไม่ใช่สถาบันการเงินแต่จะมาเกี่ยวข้องด้วยเช่นกันนะคะก็คือว่ากลุ่มที่หนึ่งคือจะเห็น
ครับ อ่า
FinTech เยอะขึ้นนะคะเพราะ
ครับ
banking service มีหลายตัวนะคะ
อืม
เราอาจจะยังไม่เห็นครบทุกตัวนะวันนี้แต่ค่อนข้างมั่นใจว่าเดี๋ยวจะมีคนมีการทำความวิเคราะห์คนที่มีไอเดียดีๆเนี่ยเปิดเป็นไอเดียใหม่ๆในรูปแบบต่างๆเกิดขึ้นนะคะในมุมของ
ครับ
FinTech เพราะเราจะเห็นว่าจำนวนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วยิ่งตอนนี้เองก็มีกระแสเรื่องของการสนับสนุนไอเดียการสนับสนุนสตาร์ทอัพทั้งจากรัฐบาลทั้งรัฐและเอกชนนะคะเราก็จะยิ่งเห็นการตื่นตัวตรงนี้นะคะ
อืม ครับ อืม
อันที่สองกลุ่มสถาบันการเงินเรียกว่าทั้ง
ครับ
ธนาคารและประกันชีวิตประกันด้วยเช่นกันนะคะไม่ใช่แค่ธนาคาร
ธนาคารบวกประกันด้วยนะประกันด้วยนะอ่า
บวกประกันด้วยค่ะบวกประกันด้วยที่เราเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวแล้วในตลาด
อืม
แต่ที่เราจะเห็นเยอะขึ้นคือเริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะวันที่ผ่านมาจะเป็นการวิเคราะห์ซะเยอะหาแนวโน้มจับแนวทางนะคะแล้วก็เริ่มมีการพูดคุยในเบื้องต้นกับ
อืม
FinTech
อืม
แต่ที่เราจะเห็นเยอะขึ้นน่าจะเป็นการจับมือที่เป็นรูปแบบเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นการซื้อกิจการ
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นการจับมือเป็น partner หรือจะเป็นในเรื่องของการลงทุนนะคะเพื่อช่วยเสริม
อ่า ครับ
FinTech ตรงนั้นให้โตขึ้นยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
อ่าครับ
กลุ่มที่สามเรียกว่าน่าสนใจคือไม่ใช่สถาบันการเงินแต่จะมาเล่นด้วยเช่นกันไม่ใช่สถาบันการเงินนะคะเพราะว่า
กลุ่มที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน อ่า
FinTech เนี่ยถึงแม้หลักๆจะสำหรับสถาบันการเงิน แต่ว่ามันก็มี non financial เช่นกัน
ครับ
แล้วยิ่งบ้านเราเราจะเห็นเทรนด์ว่าเราเริ่มเห็น non bank ให้บริการ banking service นะคะ
เออ
เพราะกลุ่มนี้ก็จะสนใจ FinTech เช่นกันนะคะ
ครับ
นะคะ เป็นกลุ่มที่จะมาดูเลยค่ะว่า เอ๊ะ ถึงแม้ไม่ใช่สถาบันการเงินแต่เขามีแพลตฟอร์มนะคะซึ่งก็มีหลาย
เอ่อ
ๆที่
ไม่ใช่สถาบันการเงินแต่เริ่มสนใจการปล่อยกู้นะ
ใช่ แล้วจริง ๆ ก็มีแล้วเหมือนกันในบ้านเราที่ non bank ให้บริการ banking นะคะ ก็เขาก็จะมาวิเคราะห์เช่นกันว่าเนี่ยค่ะ
เออ
ในธุรกิจเขาใน value chain ของเขาเนี่ย FinTech ตัวไหนจะมาตอบโจทย์ตรงไหน แล้วก็เช่นกันค่ะ จับมือเหมือนกันเลย จับมือด้วยกัน เจ วี ด้วยกัน จับมือด้วยกันลงทุนหรือซื้อกิจการ
อ่า ผม ผมอยากให้จับตามองไปยังผู้ให้บริการอ่าต่างๆเกี่ยวกับมือถืออ่ะเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนอ่ะแบงค์ทำอะไรเขาคิดว่าเอ๊ะแบงค์ทำได้เนี่ยณวันนี้เนี่ยเราก็น่าจะทำได้บ้างนะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืม ใช
ซึ่งยังไงก็ต้องไปดูที่ตัว
่ใช่
regulator ก็คือทางแบงก์ชาติประกอบไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
อ่า อ่าอันนี้คือทิศทางที่กำลังจะเกิดขึ้นและบางส่วนก็เกิดขึ้นแล้วในบ้านเราเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
FinTech นะครับ
ใช่ค่ะ
ผมเหลือนาทีสุดท้ายมีอะไรจะฝากนะครับคำแนะนำคำเตือนหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับนะข้อควรปฏิบัติในภาคประชาชนในภาคผู้บริโภคเพื่อรับมือกับเรื่องของ
ค่ะ
FinTech ที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราเพิ่มมากขึ้นเชิญครับคุณวิไลพรครับ
ค่ะ ค่ะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ อยากจะให้จับตาดูเพราะว่าโลก FinTech นี่เปลี่ยนเร็วมากนะคะจะมีบริษัทเยอะขึ้น
อืม
มีไอเดียเยอะขึ้น มี service เยอะขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งดี แต่เรียนว่าอยากจะให้มองว่าให้ใช้อย่างระวังละกัน ถ้าเกิดว่าท่านจะไปใช้บริการเนี่ย เพราะว่าอย่างเรียนคือบางตัวเพิ่งเกิดใหม่จริงๆมีไอเดียที่ดี
อืม ครับ
แต่ไอเดียที่ดีต้องมาพร้อมกับ infrastructure ด้วยเช่นกันนะคะ
อืม
การจะมาให้บริการ financial service นั้นมันไม่ได้ทำง่ายๆแต่มีไอเดียมันต้องมีการควบคุมที่ดี
ครับ
มีการบริหารความเสี่ยงให้ลูกค้าด้วย
อืม ครับ
นะคะ รวมถึงในเรื่องของการมีมี service หลังบ้านอย่างเช่น อย่างที่เรียนคืออย่าง lending เนี่ย การจะมาให้บริการกู้เงินกันปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมี infra หลังบ้านว่าจะ settle กันตรงไหน มีระบบการตามหนี้ไหม
อ่า ครับ
มีการเช็ค credit rating อย่างไร เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ โดยเฉพาะอย่างพวกเราที่เป็นผู้ใช้บริการธนาคารนะคะ
ครับ ครับ
คนถ้าจะไปใช้บริการ FinTech แทนเนี่ย
อืม
ต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง เพื่อลดความเสี่ยงของท่านเองในการใช้บริการนะคะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพเนี่ยซึ่งมันก็จะมีการปรับตัวเองให้สอดคล้องกับความก้าวหน้าที่เพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ค่ะ เทคโนโลยีที่ดีขึ้นก็มาพร้อมความเสี่ยงเช่นกันค่ะ
ใช่ครับใช่โอ้โหวันนี้ให้ภาพได้ชัดแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับหวังว่าโอกาสหน้าคงได้รับเกียรติจากคุณวิไลพรกลับมาคุยกับเราอีกสักรอบสองรอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณวิไลพรครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ยุทธนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณวิไลพร ทวีลาภพันทองหุ้นส่วนสายงานธุรกิจที่ปรึกษาบริษัท PwC Consulting ประเทศไทยนะครับมาคุยให้เราฟังถึงบทบาทสำคัญมากๆของ FinTech โมเดลใหม่ของอุตสาหกรรมทางการเงินที่จะส่งผลกระทบต่อเราอย่างมากๆเลี่ยงไม่ได้แล้วครับคุณผู้ฟังครับต้องปรับตัวรับมือให้ทันนะครับเอาละครับเราคงต้องพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่สามของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนา กระบวนแสง
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บางจากผู้นำพลังงานทดแทน บริษัทไทยเรนท์อะคาร์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด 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 แปด